มีคำถามหลายๆคำถามนะฮะว่าถ้าเป็นฝีเป็นหนองขึ้นมานะครับจำเป็นที่จะต้องกรีดระบายหนองเสมอไปไหมคำตอบก็คือเป็นฝีเป็นหนองเนี่ยนะฮะ แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยนะฮะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีจริงหรือเปล่านะ มีคำถามเลยฮะเนี่ยถามผมบ่อยมากเลยเนี่ยเป็นฝีเป็นหนองบ่อยมากเลยแปลว่า ภูมิคุ้มกันไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีจริงหรือเปล่าคำตอบเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SURGIDOC อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของฝีนะครับ หลายๆคนนะฮะอาจจะเคยได้ยินนะฮะว่า แผลเป็นฝีแผลเป็นหนองนะฮะเป็นฝีเป็นหนองต้องไปให้คุณหมอเขากรีดระบายฝีระบายหนองมานะครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฝีทั้งหมดเลยนะฮะว่ากระบวนการกลไกในการเกิดเป็นอย่างไรนะฮะอาการเป็นอย่างไรแล้วก็วิธีการในการรักษา ทำอะไรกันบ้างแล้วหลังจากที่เราได้รักษาไปแล้วเราจะมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงนะครับ ก็ผมคิดว่าคลิปนี้นะฮะน่าจะให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องฝีเรื่องหนองได้จบภายในคลิปเดียวนะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ฝีนะฮะหรือว่าหนองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของ กระบวนการนะฮะของร่างกายเรานะฮะที่กระบวนการ ภูมิคุ้มกันในร่างกายมีการตอบสนองกับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนี่ยที่มันเข้ามาในร่างกายของเรานะครับ มันทำยังไงล่ะเริ่มแรกนะฮะพอร่างกายเรามีการติดเชื้อนะฮะโดยเฉพาะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียเนี่ยนะครับพอมันติดเชื้อเข้ามาผ่านในชั้นผิวหนังของเราหรือว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือร่างกายเนี่ยก็จะมีการ alert ตัวเองนะฮะบอกแล้วว่าเฮ้ยตอนเนี้ย มันมีสิ่งแปลกปลอมนะฮะที่เข้ามาลุกล้ำ นะอาณาเขตในร่างกายของเราละนะฮะกระบวนการภูมิคุ้มกันจะมีการตอบสนองนะฮะโดยการส่งนักรบนะก็คือเม็ดเลือดขาวนะโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวในกลุ่มที่เป็นชนิดนิวโทรฟิลกับแมคโครฟาจนะฮะ ซึ่งไอกระบวนการที่มีการ ส่งสัญญาณหรือส่งสัญญาณให้กระตุ้นนะให้ตัวเม็ดเลือดขาวต่างๆมันออกมาทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะกรูกองทัพเม็ดเลือดขาวฮะมาในตำแหน่งบริเวณที่มีเชื้อโรคนะฮะพอกองทัพเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเข้ามาเพื่อจะมาต่อสู้กับเชื้อโรคที่เชื้อโรคก็เข้ามาติดเชื้อแล้วก็พยายามที่จะทำลายเซลล์เราแบ่งตัว ออกมาเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่จะได้มีการขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองมาต่อสู้กับเม็ดเลือดขาวของเราเม็ดเลือดขาวของเราก็มีการมาเต็มจำนวนเลยฮะเต็มกำลังในการที่จะมาต่อสู้กับเชื้อโรคที่อยู่ในตำแหน่งบริเวณนั้นๆที่มีการติดเชื้ออยู่นะฮะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการหลั่งสารนะฮะสำคัญนะฮะในการกระตุ้นให้เกิดอะไรบ้างหนึ่งก็คือกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นนะฮะพอเชื้อโรคเข้ามาปุ๊บนะเม็ดเลือดขาวเข้ามาเจอกันปะกันละนะก็จะมีการหลั่งสารที่มีการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับการอักเสบที่ว่าเนี่ยคนไข้ก็จะมีเรื่องของอาการปวดบวมแดงร้อนขึ้นมานะฮะ ถัดมาเนี่ยนะฮะพอมันนอกจากจะมีการหลั่งสารให้เกิดกระบวนการการอักเสบเนี่ยนะครับ ตัวเม็ดเลือดขาวเองเนี่ยนะฮะไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมฮะก็จะมีการต่อสู้กับเชื้อโรคนะฮะพยายามที่จะเข้าไปกัดกินทำลายนะพวกเชื้อโรคต่างๆนะฮะ ไอตัวเม็ดเลือดขาวก็จะวิ่งเข้าไปเขมือบเชื้อโรคต่างๆนะฮะเข้ามาอยู่ในตัวท้องของตัวเม็ดเลือดขาวนะฮะก็กัดกินเซลล์ต่างๆจนสุดท้ายเนี่ยนะฮะไอเซลล์พวกนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะถูกเชื้อโรคเชื้อโรคพวกนี้ก็จะถูกเม็ดเลือดขาวเนี่ยกัดกินไปจนตายหมดนะฮะแต่ในแอ่งในสมรภูมินั้นๆเนี่ยนะฮะ มันเป็นพื้นที่หนึ่งในร่างกายนะฮะพอมี การติดเชื้อมีเม็ดเลือดขาวเข้ามากัดกินเนี่ย มันก็เกิดสมรภูมิใช่ไหมเกิดพื้นที่สงครามเกิดขึ้นนะก็มีคนบาดเจ็บล้มตายนะไอตัวเชื้อโรคก็ล้มตายลงนะฮะเม็ดเลือดขาวที่มันกัดกินไว้เนี่ยมันก็มีการบาดเจ็บล้มตายลงนะฮะการที่มันมีการตายมีการบาดเจ็บของตัวเชื้อโรคแล้วก็เม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับ มันก็จะคั่งค้างอยู่ในบริเวณนั้นๆนะฮะเหมือนกับว่าเราไปรบกันสู้กันนะฮะทหารสู้กันนะ คนที่เสียชีวิตทหารที่เสียชีวิตเนี่ยก็จะถูกฝังอยู่ในบริเวณนั้นนะอาจจะอยู่ในตำแหน่งนั้นไม่ได้ไปไหนนะครับการอักเสบก็ยังมีมาเรื่อยๆนะฮะมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆอักเสบเรื่อยๆแล้วก็มีการต่อสู้ไปมาเรื่อยๆ ไอ้ฝีหนองเนี่ยมันเกิดจากการที่ ตำแหน่งแอเรียในบริเวณนั้นๆเนี่ยนะฮะมันมีเชื้อโรคนะมีเม็ดเลือดขาวที่เข้ามากัดกินแล้วมันก็ตายกันอยู่ในตำแหน่งบริเวณนั้นนะมีทั้งตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวมีทั้งเชื้อโรคแล้วก็เซลล์ต่างๆของร่างกายที่มันถูกทำลายลงในระหว่างที่การต่อสู้พูดง่ายว่าเหมือนโดนลูกหลงโดนระเบิดไปด้วยนะยิงปืนใหญ่สู้กันปุ้มปุ้มใช่ไหมต้นไม้ก็พังดินก็พังหน้าดินก็พังอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นตัวเป็นองค์ประกอบที่มันจะทำให้เกิดฝีหรือว่าหนองขึ้นมาในท้ายที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะฝีหนองมันเกิดจากอะไรฮะมันก็เกิดจากการที่ร่างกายเป็นกระบวนการของร่างกายนะฮะที่มีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันกับเชื้อโรคนะมีการสู้รบนะบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะฮะจนมีเกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มีสงครามมีกองทัพเข้ามาทั้งเม็ดเลือดขาวกับตัวเชื้อโรคนะแล้วก็ตายกันนะแล้วก็ประกอบขึ้นมากลายเป็นหนองขึ้นมานะฮะกลายเป็นฝีขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนั้นซึ่งไอ้ฝีพวกนี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะคั่งค้างอยู่ในร่างกายนะฮะมันจะถูกห่อหุ้มนะด้วยตัว ชั้น ส่วนหนึ่งก็คือมี macrophage ก็คือเม็ดเลือดขาวอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะฮะจะมาสร้าง นะ fibrous tissue ก็คือเป็นเนื้อเยื่ออันนึงนะฮะแข็งๆเข้ามาล้อมตัวฝีไว้ทำไมถึงต้องล้อมเป็นฝีไว้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ฝีเนี่ยที่มันประกอบไปด้วยเชื้อโรคหรืออะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันมีการกระจายไปที่อื่นนะฮะร่างกายเราฉลาดฮะพยายามที่จะ limit ความเสียหายของตัวเองนะพยายามที่จะไม่ให้สงครามเนี่ยนะฮะลุกล้ำไปอาณาเขตหรือว่าบริเวณอื่นจะให้อยู่แค่ในตำแหน่งนี้บริเวณนี้เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการ ฟอร์มตัวผนังของตัวฝีเนี่ยกั้นไว้เพื่อไม่ให้ฝีเนี่ยมันกระจายไปที่ไหนนะครับเราก็จึงเป็นที่มาที่ไปว่าเราก็จะเห็นฝีอยู่ในบริเวณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ลักษณะของตัวฝีเนี่ยนะครับบริเวณนั้นก็จะมีการอักเสบบวมแดงนะฮะมีการเอามือไปจับก็จะมันอุ่นขึ้นมันร้อนขึ้นนะฮะการอักเสบบวมแดงร้อนกดเจ็บเนี่ยนะฮะก็เป็นสัญญาณหนึ่งของการอักเสบติดเชื้อในตำแหน่งนั้นๆของร่างกายนะฮะถ้าเราพบว่า ในตำแหน่งนั้นเนี่ยนะฮะมันมี ฝีแล้วหรือว่าเป็นหนองแล้วเนี่ยนะครับบางทีผิวสัมผัสมันก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นเหมือนหยุ่นๆบางครั้งบางทีเนี่ยฝีมันก็จะมีแตกออกมาได้โดยตัวมันเองนะฮะเราก็จะเห็นลักษณะของเป็นหนองนะเป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆข้นๆเนี่ยนะฮะมันโผล่มาจากตรงแถวๆบริเวณปากแผลที่เกิดเรื่องเกิดราวนะก็จะมาเจอหมอหมอก็จะวินิจฉัยว่าอ้าวคนไข้มีอาการดังต่อไปนี้นะอักเสบปวดบวมแดงร้อนเนี่ยนะตำแหน่งนี้นะน่าจะเป็นฝีนะข้างในเป็นฝีอยู่ข้างใต้นะครับก็จะได้นำมาสู่กระบวนการในการรักษานะฮะแล้วเขารักษายังไงครับถ้าเกิดว่าเป็นฝีนะการรักษาเนี่ยนะฮะโดยปกติเนี่ย หนึ่งคือด้วยความที่มันเป็นฝีฮะมันขังอยู่ในผิวหนังของเรานะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะต้องมีการเปิดปากแผลก็คือมีการกรีดระบายปากแผลเพื่อ เอาตัวฝีหรือเอาเชื้อโรคต่างๆที่มันค้างอยู่ในร่างกายเนี่ยเอาออกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่ามาเจอหมอผ่าตัดนะหมอศัลยกรรมนะฮะเราประเมินแล้วว่าถ้าเป็นฝีเป็นหนองเนี่ยเราก็มักจะกรีดเปิดระบายหนองนะฮะเป็นการเปิดปากแผลเพื่อระบายหนองทำความสะอาดก้นแผลให้เรียบร้อยนะเพื่อเป็นการฆ่าพวกเชื้อโรคต่างๆที่มันค้างอยู่ในบาดแผลของเราก้นแผลของเรานะให้มันสะอาดนะครับก็จะมีการใช้ น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ใช้น้ำเกลือเช็ดเข้าไปในก้นแผลมีการล้างก้นแผลเข้าไปนะฮะนั่นก็คือการรักษา นะครับที่เป็นการรักษาที่เป็น keyword เลยเป็น key สำคัญเลยของการรักษาฝีหนองคือการกรีดระบายหนองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาเกิน90%นะถ้าเป็นฝีหนองจริงหมอศัลยกรรมหรือว่าเป็นหมอผ่าตัดเนี่ยนะครับก็จะพิจารณานะฮะในการกรีดระบายหนองนะครับเรากรีดระบายหนองเพื่อเปิดแผลนะให้เช็ดทำความสะอาดระบายหนองระบายสิ่งสกปรกออกมานั่นเองนะครับนะ ถัดมาก็คือเรื่องการให้ยาฆ่าเชื้อแน่นอนฮะว่าร่างกายเนี่ยก็มีการติดเชื้อเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ สาเหตุของการเกิดฝีหนองก็เป็นจากการติดเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังกรีดระบายหนองเสร็จเนี่ยนะครับถ้าเราประเมินแล้วว่าบาดแผลอาจจะมีการอักเสบติดเชื้อได้อยู่นะครับก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อกลับไปนะครับหรือว่าเราประเมินดูแล้วว่าคนไข้เนี่ย ดูแล้วเนี่ย อาการเนี่ยหลังจากกรีดระบายหนองเสร็จเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ดีขึ้นเร็วๆนี้หรอกนะอาจจะอายุเยอะมีโรคประจำตัวแยะมีโรคเบาหวานโรคอะไรที่มีความเสี่ยงต่อการที่ การหายของบาดแผลก็จะช้ามีการติดเชื้อที่รุนแรงได้ก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อเสริมกลับเข้าไปกินอย่างนี้เป็นต้นยกเว้นแต่ว่าในบางรายเลยนะฮะที่เป็นฝีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวจุดเดียวไม่ได้มีอาการของการตอบสนองของระบบต่างๆในร่างกายที่มันเยอะเช่นไม่ได้มีไข้ไม่เลือดขาวไม่ได้สูงมากอะไรมากแค่กรีดระบายหนองเช็ดทำความสะอาดแผลเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็เพียงพอโดยที่ไม่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วว่าหลังกรีดระบายหนองเสร็จเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะครับ หลังจากที่เรากรีดระบายหนองเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะการดูแลตัวเองที่สำคัญก็คือมันเป็นแผลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาทำแผลฮะคนไข้ก็จะต้องมาทำแผลทุกวันที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกอนามัยใกล้บ้านนะฮะการทำแผลเนี่ยนะฮะก็จะมีการเข้าไปเช็ดนะเข้าไปเช็ดถึงก้นแผลเลยนะฮะทำแผลจนถึงก้นแผลเพราะว่า ด้วยความที่ตอนแรกมันเป็นฝีมันก็เป็นโพรงถูกไหมฮะงั้นในเนื้อหนังมังสาของเราที่ถูกกรีดระบายหนองออกไปเนี่ยนะครับมันก็เป็นโพรงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โพรงฝีที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องถูกเช็ด ทำลายพวกเชื้อโรคหรือคราบสกปรกออกให้หมดนะฮะแล้วไอ้พวกโพรงพวกนี้สุดท้ายเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะฮะมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมานะเนื้อเยื่อมันก็จะมีการสร้างขึ้นมาจนกระทั่งเติมเต็มจนแผลเนี่ยกลับมาสมานแล้วก็ปิดสนิทเหมือนเดิม นั้นส่วนใหญ่เรากรีดระบายหนองเนี่ยเราจะเปิดปากแผลทิ้งไว้นะฮะนั่นเป็นจุดประสงค์เราจะไม่มีการเย็บปิดในกรณีที่เรากรีดเพื่อระบายหนองนะฮะเราจะเปิดปากแผลทิ้งไว้นะฮะมีการยัดก๊อซนะครับใส่เข้าไปเป็นก๊อซเดรนนะฮะเพื่อใส่เข้าไปในตำแหน่งของก้นแผลนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้บาดแผลเนี่ยมีการปิดเร็วเกินไปนะฮะเพื่อจะได้เช็ดทำความสะอาดดูแลบาดแผลแล้วก็มีการระบายหนองออกมาได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือรูปแบบนะฮะของการ รักษานะคนไข้ที่เป็นฝีเป็นหนองมานะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในกระบวนการการเกิดฝีหนองเนี่ยนะที่เราพูดไปนะฮะตลอดจนอาการแล้วก็การรักษาเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของฝีหนองเนี่ยมันเป็นการอักเสบติดเชื้อนะฮะที่มีการสร้างหนองสร้างสารน้ำอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นซึ่งพวกนี้จะต้องได้รับการดูแลรักษาโดยการกรีดระบายหนองแล้วก็มีการทำแผลอย่างต่อเนื่องจนกว่าแผลจะสะอาดแล้วก็เนื้อกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอิงใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2-3 สัปดาห์กว่าแผลจะหายสนิทดีโดยประมาณนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ พูดเกี่ยวกับเรื่องของฝีหนองเสร็จเรียบร้อยนะฮะผมคิดว่าก็น่าจะครบถ้วนนะฮะมีคำถามหลายๆคำถามนะฮะว่าถ้าเป็นฝีเป็นหนองขึ้นมานะครับจำเป็นที่จะต้องกรีดระบายหนองเสมอไปไหมคำตอบก็คือถ้าในกรณีที่ฝีหนองขนาดเล็กมากนะฮะ เล็กมากๆเลยฮะหรือว่ามันแตกออกมาแล้วมันพอระบายตำแหน่งหนองมาได้เนี่ยนะครับนะ เราอาจจะพิจารณาให้ยาฆ่าเชื้อเพียงเดียวก็สามารถที่จะยุบได้นะครับแต่ต้องบอกว่าโอกาสที่จะรักษาด้วยวิธีนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือสุดท้ายเนี่ยให้ยาไปก็ฝีหนองก็พัฒนาโตขึ้นมาเรื่อยๆก็มีนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่รักษาด้วยวิธีนี้อาจจะไม่สำเร็จก็ยังมีอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นที่ต้องกรีดทุกฝีทุกหนองหรืออะไรนะถ้ามันเล็กมากๆนะไม่ถึง5มิลไม่ถึงเซนเป็นแค่จุดสิวเล็กๆแล้วมันแตกเองได้เนี่ยนะครับพวกนี้ก็สามารถที่จะให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวก็เพียงพอนะแต่ถ้ากรณีที่เป็นฝีที่มาและขนาดใหญ่นะมีการอักเสบบวมแดงร้อนอย่างชัดเจนเลยเจ็บเยอะอันนี้แนะนำให้กรีดระบายหนองนะครับ อันที่2ก็มีคำถามถามว่า ถ้าเกิดว่า เป็นฝีเป็นหนองเนี่ยนะฮะแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยนะฮะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีจริงหรือเปล่านะ มีคำถามเลยฮะเนี่ยถามผมบ่อยมากเลยเนี่ยเป็นฝีเป็นหนองบ่อยมากเลยแปลว่า ภูมิคุ้มกันไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีจริงหรือเปล่าคำตอบเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการที่คนเรามีฝีมีหนองขึ้นมานั่นแหละเป็นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันอย่างดีเลยฮะเพราะว่ามันเป็นการองคาพยพกรีธาแม่ทัพนายกองเม็ดเลือดขาวทั้งหลายแหล่เนี่ยเพื่อที่จะมาทำลายฆ่าเชื้อโรคนะฮะเชื้อโรคที่อยู่ในตำแหน่งบริเวณนั้นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแม่ทัพนายกองของเม็ดเลือดขาวทั้งหลายแหล่เนี่ยมันถูกกรูเข้ามาเนี่ยเพื่อมาทำลายเชื้อโรคนั่นเป็นการบ่งบอกแล้วว่าภูมิคุ้มกันคนนี้โอเค นะภูมิคุ้มกันดีนะฮะในกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะฮะเม็ดเลือดขาวต่ำๆนะพอมันมีการติดเชื้อเนี่ยนะฮะ ร่างกายเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็น้อยจะกรูกีทาทัพนะแม่ทัพนายกองจะเคยมีเป็นล้านนายเนี่ยอาจจะเหลืออยู่แค่พันนายแล้วจะมาสู้กับศัตรูที่เป็นหมื่นๆคนเป็นแสนๆคนเนี่ยคงอาจจะสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้นะฮะเชื้อโรคมันก็จะถูกการแพร่กระจายนะติดเชื้อลุกลามเข้าไปในกระแสเลือดหรือติดเชื้อลุกลามกระจายมีการอักเสบ ในตำแหน่งบริเวณเป็นวงกว้างเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการเป็นฝีเป็นหนองนี่เป็นตัวบ่งบอกนะฮะว่าการตอบสนองภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีเพราะว่าพอมันมาถึงปุ๊บมันก็จะมาจับกินเชื้อโรคตีวงเป็นวงกลมเลยล้อมเลยไม่ให้เชื้อโรคมันไปไหนมันก็จะถูกขังอยู่ตรงนั้น limit การกระจายอยู่ในตำแหน่งหรือว่าบริเวณนั้นๆนั่นเองนะครับผม โอเคผมคิดว่าคำตอบตรงนี้นะฮะแล้วก็คำอธิบายทั้งหมดนะฮะจากเรื่องฝีหนองเนี่ยน่าจะให้ความกระจ่างแล้วก็ความเข้าใจกับท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์นะฮะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ